นะวันนี้มา รับตัวครับ เจ้าคันนี้เลยนะที่โรงพักโพนทองนะครับ คันนี้ก็ได้ออกข่าวหลายช่องอยู่นะคันนี้นะครับคุณตาวัยเจ็ดสิบสองปีนะ รถเสียหลักลงพลิกตะแคง ลงข้างทางนะฮะ นี่ ก็เป็น รถ บัสวิ่งนักเรียนนะครับ ที่ ร้อยเอ็ด นะ รถสภาพดีนะผมเสียดายอยู่นะครับคันนี้นะ สภาพดีมากเลยตู้ เป็นรถเชิดชัยด้วยนะครับสั่งต่อเลยแกว่านะ นี่ รถสภาพดีไม่พุงไม่ผุเลยนะครับ แต่ แกก็รักษาดีนะตาแกรักษาดีนี่ครับยางนี่ไม่ใหม่เลยนะแต่ยางโอ้โหคนถามหา เยอะเลยนะน่าจะ ได้ขายเร็วอยู่นะครับเป็นคัสซีสองหนึ่งศูนย์นะครับ รถแกสะอาดสะอ้านมากเลยนะ แกทำความสะอาดได้ดีมากเลย ปากกาครับ อุ้ยตัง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  จอด เบาะเบอะเบาะเป็นเบาะสามสอง รับนักเรียนได้เยอะเลยแหละ โอ้ เออบาท โอ้ยนี่ครับหนึ่งบาท จะได้กี่บาทครับ มาดูกัน สองบาทอันนี้น่าจะวิ่งนักเรียนใหญ่นะนักเรียนมนะครับนี่มปลาย บาทหนึ่งครับ สิบกว่าบาทแล้วนี่ตรงนี้มีอยู่นะเนี่ยผมว่านี่ต้องดูเปิดดู โอ้แกล็อกไว้ด้วย ล็อกไว้ด้วยครับ โอ้โห ขุมทรัพย์เลย ขุมทรัพย์เลยครับ เอียงมาทางนี้หมดเลย ปากกาเต็มเลย นี่ไง นี่ไง เป็น ตัวนี้เป็นเครื่อง เอ่อ หก เอช อี นะ คือรถผมก็เป็นการซื้อแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ ซื้อแบบสุ่มเลย นะฮะสุ่ม เออเออเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะซื้อแบบมุดน้ำอ่ะ มุดน้ำซื้อเลยครับ ปากกาโอ้เต็มเลยกับหมวก หมวกลูกเสือ อู้เบาะแกก็เป็นยังเดิมๆอยู่ ล็อกได้นะ ปกติมันจะยกขึ้นได้นะครับ นี่กระเป๋าอะไรนี่ ให้บอกแฟงนะเว้ยเนี่ยกระเป๋าเนี่ย นักเรียนก็มีอยู่นะ ตอนเกิดอุบัติเหตุก็ บาดเจ็บอยู่ โอ้โห น้ำมันครับ กระเป๋าโดนน้ำมันเหนียวตึกเลย นะ สมุดหนังสือ มาลากเอาครับ นี่ครับ โรงเรียน ทัศนศึกษา โอ้ นี่ครับเครื่อง ก็แบบมุดน้ำซื้อเลยนะฮะ คันนี้ เดี๋ยวไปลองเช็คกันที่บ้านครับ แต่เครื่องเนี่ยติดไหม ไม่แน่ใจว่าชาร์จมันจะละลายไหมครับ เครื่องทรงเครื่องเสียงมีนะ
เอาไฟไหม
เอามันได้ตัดอยู่บ่ จะมาเลาะอันนี้ออกก่อนนะพี่
รอหยัง
นี่จะมาเทศกุญแจของกุญแจมันอยู่ทึ่งๆอ่ะ กุญแจมันอยู่ในกระเป๋าอ่ะ มันล็อกคอไว้ กุญแจ กุญแจมันอยู่ทึ่งๆมันเสียบจังไหนบุ อยู่แน่นเจ๊ล่ะ โอ้หนึ่งบาทครับ โอ้ลิปสติก เอ้า คันนี้ใครหาอะไรอยู่นะ พัดลม นะ สวยๆเลยเนี่ยพัดลมเนี่ย นะ ตัวละห้าร้อยมาเอาเลย โอ้ ตัว ตัวไม่มีตูดก็มีนะ นี่ครับ โอ้ มี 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 มีตูดไม่ใช่ มีตูดทุกตัวครับ ไม่มีตัว ไม่มีตูดนะ สวยนะรถ โอ้ เสียดายมากเลย เบาะสามสอง วิ่งนักเรียนได้เยอะด้วยนะ รุ่นแบบนี้ เอาไป เดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับ